ทำไรอ่ะ อ้าว สวัสดีครับผมเบลฮะหลายๆคนอาจจะเห็นผมในบทบาทอื่นๆมาหลายปีนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมีไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งที่ชอบรักสัตว์ครับผมรักจนเวอร์เลยฮะทำยูทูบเบอร์มาจุดหนึ่งก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆที่ชอบดู YouTube มาติดตามอีกด้านหนึ่งของเบลวันนี้ผมทำช่องเลี้ยงสัตว์ครับวันนี้คลิปเปิดช่อง Khonpets ผมจะพามาดูการลงทุนของผมครับผมสร้างบ้านสร้างสถานที่ให้หมาผมลงทุนอุปกรณ์ item ต่างๆหมดไปเท่าไหร่มาเริ่มกันเลยครับ
ติดตาม
ชีวิตพวกเรา
เพชร
มะลิบราวนี่
ที่ช่อง Khonpets นะคร
ขนเพชรนะคัะ
บ